สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการต้อนรับเข้าสู่ War Robot 8.8 Scavenger Divided อย่างเป็นทางการ ว้าวนะ Scavenger ครับผม เป็นกลุ่มผู้ อยู่บนโลกเก่านี่เลย ดูอย่าง ในแผนที่ครับผมนี่เห็นไหมฉากหลังครับผมเป็นโลกเก่ากลุ่ม Scavenger ครับผมมันก็เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในโลกเก่าเป็นคน เก็บของเก่าเก็บขยะครับผมแล้วก็เอามาประกอบเป็นหุ่นยนต์เพื่อต่อสู้กับกลุ่มอื่นๆนะเห็นไหมเห็นไหมเท่ป่ะเท่ป่ะ แต่เป็นโลกที่ล่มสลายครับผมโดยในอีเวนต์นี้ก็จะมีของใหม่ Titan Sirius ครับผมลำโพง Titan Veyron Evola โมดูล Titan Repair Amplify ครับผมยันแม่พาลาดิน ป้อมปืน Lightsaber โดนทอโตกิครับผมนักบินวอร์เรนลาฟเฮโร่ครับผมแล้วก็ skin พิเศษเอเดนฮวังเจเอเดนเดจาเอเดนเยลเจแล้วก็เอเดนอิมูกิเอเดนสเปีย เยอะจัง <laughs> เรามาเริ่มจากพระเอกของเราก่อนดีกว่าครับผมไททันซีเรียสนี่เป็นไททันตัวใหญ่ๆตัวใหม่เป็นสาย support ครับนี่เลยนะ ว้าเทวลาเทวลาอันนี้คือในเซิร์ฟจริงแล้วนะตอนนี้ผมที่ผมได้มาเลเวล120ครับผม คือ นี่เลยเลือดก็ 590,000กับ 600,000 แล้วนะแต่ว่าแต้มป้องกันน้อยมากๆเลยครับผมแค่92แต้มเอง และความสามารถของมันเนี่ยสามารถฮิวเพื่อนได้ใช่ไหมแล้วก็ปล่อยป้อมปืนออกไปได้ยิงป้อมปืนได้เหมือนมาถ้าเกิดไม่ปล่อยไปและที่เด็ดกว่านั้นคือ ในช่องแกนหลักเพื่อนๆดูนี่ ระยะเวลาเอฟเฟกต์การควบคุมครับผม สมมุติถ้าเกิดเราโดนแบบมันจะสามารถป้องกันเอฟเฟกต์หรือว่าลดเวลาที่เราโดนเอฟเฟกต์ปืนแดงลดขาหรือว่าอะไรได้ครับผมเฮ้ยซึ่งแบบตอนนี้คือผมไม่ได้คิดว่ามันมีไงตอนแรกเว้ยพอมาดูจริงๆเอ้า เฮ้ยล็อกขาแล้วแบบเฮ้ยน้อยอาจจะเหลือสัก5วิเหลือวินาทีเดียว2วินาทีประมาณนี้ครับผมลด damage ของมันว้าวเฮ้ยแบบนี้มันโอเคมากๆเลยนะแล้วความเร็วก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ ส่วนป้อมปืนลำโพงของมันในโคตรแรง <laughs> สำหรับไอ้อันนี้ครับผมมันเป็นปืนเล็กครับผมอีโวรา ถ้าเกิดเป็นปืนใหญ่ครับผมมันก็จะเป็นเวรอนอีโวราครับผมเลเวล20ได้ไหมเลเวล20นะ damage อยู่ที่นัดละ 3,972 ว้าวแล้วยิงโคตรรัวระยะ600เมตร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมว่าของใหม่ๆที่มาเนี่ยเพียบๆไปหมดเนี่ยมันอยู่ในไหนกันบ้างครับผมนอกจากไททันที่ผมเพิ่งแนะนำไป นี่เลย มันอยู่ในกล่องอีเวนต์ต่างๆครับผมเริ่มจากกล่องร้อยก่อนนะ กล่องร้อยครับผมมันก็จะมีปืน skin พิเศษต่างๆเพียบเลย ว้าวนักบินเฮโร่ครับผมคนนี้เลยมันจะทำให้ ปืนฮวังเจเดจาเยลเจเนี่ย ร้อนช้าขึ้นอีก3วินาทีคือกดไปก่อน3วินาทีปื๊ดแล้วมันค่อยร้อนไงเฮ้ยอันนี้เจ๋งนะแต่ว่าพวกนักบินที่ใช้กับปืนพวกนี้ผมว่า มันไม่ค่อยอยากจะเอามาใช้ไงถ้าเกิดเราแบบเปลี่ยนปืนล่ะอ้าวนักบินก็ใช้ skill ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะมันจะ work เปล่าวะ work จริงเหรอ แล้วก็มีโอลิเวียซองครับผมนี่ของเอริสเลย วาเรนครับผมมันจะทำให้เอริสเนี่ย ลดเวลา cooldown ลง 30% อ่ะเหลือจาก 18 เหลือ 12 วินาที แล้วก็ยิงแรงขึ้นครับผมจาก damage จากความสามารถของมันเวลามันกลางโล่เนี่ยแรงขึ้นอีก 35% ว้าว แรงปกติก็แรงอยู่แล้ว ตอนนี้โคตรแรงเลย แต่ก็ดีครับผมเพราะว่าเอริสมันก็จะได้แบบกลับมาได้บ้างไง โดนเจาะโล่มาตอนนี้เจาะโล่หายไปหมดแล้วล่ะ หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่มีคนใช้อยู่มัน มีแหละฮาเลนซาบี้ไอไซเลนฮาบี้ผมก็ยังเจออยู่บ่อยๆเลย และนี่ครับผมไอปืนต่างๆครับผมเอเดนแฮวังเจเดจาเยโอเจ ชื่อมันก็เรียกยากเนาะแล้ว spear เฮ้ย ไอ spear นี่มันมาแต่อีเวนท์ที่แล้วป่ะอย่ามันเนียนเป็นของใหม่ที่อีเวนต์นี้ได้เปล่า <laughs> เฮ้ยมันมีคนเนียนเว้ยเฮ้ยแหมไม่ใช่ของใหม่อีเวนต์นี้ด้วยเฮ้ยอีเวนต์ที่แล้วนะเว้ยเฮ้ย <laughs> แต่ปืนเท่จริงนะดูแบบผิดจากไอตัวธรรมดา limited ไอสีเขียวใช่ไหมตัวธรรมดาแบบดูแบบงองงแงงแงงดูใสๆแบบแต่ครั้งนี้มาโคตรโหดอ่ะโอ้ยเท่มากเท่มาก ว้าวแล้วก็มีปืนต่างๆครับผม เศษปืนเพียบเลยเนี่ยดูใสๆเขียวๆนะดูธรรมชาติพอ skin ใหม่มาโอ้โหแม่งโคตรโหดดำปืดมาเลยนะเอ๊ะ แล้วก็ พูดถึงครับผม ไอ้พวก เอเดรนอิมุกิก็จะอยู่ในกล่อง150ครับซึ่ง เนเธอร์ คูเอลครับผมแองเกอร์แล้วก็มาก็ถึงมานี่ใช่เนี่ยโอ้โหเท่ว่ะ อันนี้คือถ้าเกิดได้มาจะอัพไหมอ่ะต้องอัพใหม่ไหมอ่ะเฮ้ยมันเท่มากเลยมันเข้าเซตกับบีฮิมอสกับเจ้าบริดนะเอเดนบริดเอเดนบีฮิมอสนะว้าวนี่ครับผมแล้ว นักบินคนนี้ครับผมลอฟนะ ได้ยินเสียงนกไหมธรรมชาติด้านหูธรรมชาติ <laughs> เวลาเนเธอร์แดดครับผมชุบๆมันจะฮิวด้วยให้เรา3วินาทีแต่ 10% เนี่ย3วินาที มันคือตอนนี้โล่มันน้อยไงเขาก็เลยมีนักบินคนนี้มาครับผมเพราะว่าเราอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องเจาะโล่แล้วใช่ป่ะแต่ก็มีโล่เหลืองโล่เอจิสยังต้องเจาะอยู่ดีอะเนาะ แต่ว่าแล้วแต่ครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆมีนักบินคนเก่าหรือว่าจะเอานักบินคนใหม่ไปอัพใส่เนเธอร์ก็ได้ไงเพราะว่าอีเวนต์นี้ผมมีเนเธอร์ให้เก็บด้วยในกล่อง150เมื่อกี้แหละ นะอันนี้ก็ฮิวเลือดฮิวเลือดถ้าเกิดเราไม่อยากเจาะโล่นะ แล้วก็มีนักบินเก่าๆครับผม นี่คนนี้เลย ของอิมุกิเวลาอิมุกิบินครับผมจะเจาะความต้านทานมากขึ้นอาวุธที่อิมุกิติดหลังอยู่ครับผม3กระบอกจะเจาะความต้านทานมากขึ้นคือยิงเฟลเลียเข้ามากขึ้นแถมแรงขึ้นอีก 15% ซึ่งปกติครับผมเวลาอิมุกิบินเนี่ย MK3 เนี่ยมันก็จะยิงแรงขึ้น 15% คราวนี้บวกไปปุ๊บเป็นแรงขึ้น 30% ถ้าเกิดอิมุกิบินแล้วก็ยิงครับผมว้าวแล้วแถมเจาะต้านทานด้วย โอ้โห แล้วก็มีสีครับผมและนี่เลยสีของเนเธอร์สีของเนเธอร์ว้าวทำไมไม่ ออกทำไมไม่อยู่ในกล่อง100นะ แต่เอาจริงสีอยู่ในกล่อง100ก็ได้ป่ะ <laughs> คือมาอยู่ในกล่อง150ไงแต่ก็อย่างว่านะผมกล่องนี้ไม่มีเนเธอร์อยู่นี่แล้วก็มีชิ้นส่วนเนเธอร์ต่างๆครับผมอิมุกิด้วย อีกแองเกอร์ด้วยสำหรับแบบผมว่านะ เอเธอร์อิมุกิแองเกอร์นี่มันคนละสายกันเลยเว้ยแล้วแต่เพื่อนๆถ้าเกิดแบบเพื่อนๆได้มาครบเนี่ยสายลุยลุยจ๋าๆต้องแองเกอร์ครับผมถ้าเกิดสาย support หน่อย ลุยได้บ้างอ่ะเนเธอร์ครับแต่ถ้าเกิด support จ๋าๆเลยตัววิ่งเสาจีๆเลยต้องอิมูกิครับผม นี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยส่วนมาก็ของเก่ายังจะเอามายัดอีกนะ ปะโถ และก็กล่อง300ครับผม มัน อุดมไปด้วยยันแม่อีกแล้ว ว้าวในกล่องแผ่นบิงโกครับผมก็จะมียานแม่พาลาดินแต่ว่ายานแม่พาลาดินตัวนี้มันไม่ใช่ธรรมดานะเว้ยความสามารถของมันก็คือมันจะเป็นหุ่นสาย support แหละไอ้เป็นยานแม่สาย support แหละเหมือนสไตล์น็อตไลท์ครับผมแต่ว่าใน test แรกเลยอ่ะเขาทำให้เจ้าตัวนี้เป็นสายโจมตีครับผมแต่ว่าเขาปรับมาเป็นสาย support ก็ดีแล้วล่ะเพราะสายโจมตีมันหลายลำแล้วล่ะ โดยความสามารถครับผมมันจะใส่โล่ Aegis ให้เราใช่ไหม ปึ้งลงมาฮิวเลือดให้เราแล้วแต่ป้อมปืนครับผมแต่ว่า ถ้าเกิดโล่ Aegis ที่มันยิงมาเว้ยใช้ไม่หมดภายในเวลา8วินาทีเนี่ย มันจะฮิวแถบเทาให้เราด้วยโอ้โห เฮ้ยคือ ปกติยานแม่จะไม่ฮิวแถบเทาครับผมแต่ว่าตัวนี้สามารถฮิวแถบเทาให้เราได้ โดยอิงจาก Aegis ที่เราเหลืออยู่หลังจาก8วินาทีที่มันใส่ให้เราครับผม โอเคแล้วก็มีเนี่ยยานแม่ต่างๆมากมายเลย แล้วก็กล่องในตำนานไอ้กล่องหายากครับผมมี Titan Repair Amplify อันนี้คือแบบโคตรอยากได้ แต่ว่า มันจะได้ยากหรือเปล่านะ นี่คือแบบเฮ้ยซ่อมฮิวแถบเท้าให้เราได้ฮิวเลือดให้เราได้ตลอดเวลาเฮ้ยนี่เจ๋งนะ ใส่กับ ไอ้ซีเรียสของเราสัก 2-3 อันนึงมันน่าจะ work ดี <laughs> และเวรอนครับผมเป็นปืน ขนาดใหญ่ของไททันซึ่ง อีโวล่าก็ยังไม่ได้ อยู่ในนี้ และเวรอนครับผมมาปืนลำโพงใหญ่ไททันก็ยังอยู่ในกล่องหายากนะจ๊ะ damage อยู่ที่ 3,804 ครับผมสำหรับเลเวล 1 ลำโพงใหญ่เด้อ และ Lifesaver ครับผม ป้อมปืนของยานแม่มันจะทำให้เราหายตัว 3 วินาที ว้าวเฮ้ยแล้วระหว่างหายตัวนี้คือเราก็มีความต้านทานเพิ่มขึ้นด้วยนะสุดยอดครับผมอันนี้เฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋งจริงครับผม แต่ว่าป้อมปืน Durability Extender ก็ยังไม่ได้เลยนี่อีเวนท์ที่3ที่4แล้ว <laughs> มันน่าเศร้าอ่ะมันน่าดีใจหรือเศร้าเนี่ยฮะป้อมปืนใหม่มาป้อมปืนเก่ายังไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหแล้วนี่ครับผมก็มี คารูล่าอีเทอร์ครับผมก็มีปืนต่างๆเรียอีเทอร์ธรรมดาด้วยนี่โดนครับผมโดนทอกทกคี ว้าวมันก็นะมันก็ต้องอัปเกรดแหละถ้าเกิดแบบ เป็นสมัยเก่าอาจจะดีใจเฮ้ยโดนใส่ชิปใช้ได้เลยตอนนี้ต้องอัปเกรดว้าย <laughs> แล้วก็มีโดรนต่างๆ อันนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดมาแล้วได้มานะ มันก็ยังแบบเพราะว่าโดรนพวกนี้ครับผมโดรนสีทองเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันจะอยู่ในกล่องนี้ครับผมเนี่ยทั้งบริกเลยกิลเดอร์พาราไลซิสแล้วก็อามาดิโลครับสำหรับ คลิปของโดรนต่างๆครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเอาไป ว่าเฮ้ยโดรนตัวนี้เหมาะกับหุ่นตัวไหนนะเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผม มาดูกล่อง ในตำนานนะก็จะมีแน่นอนครับผมซีเรียสครับผมแล้วก็อีวราปืนลำโพงขนาดเล็ก 3 กระบอกเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ครบเซตนี้เพื่อนๆจะต้องเปิด 4 รอบ ซึ่งบิงโก 4 รอบถึงจะได้ครบแน่นอน <laughs> โอเค แหมก็ตามนี้แล้วครับผมเพื่อนๆ ของใหม่ๆมาในอีเวนต์นี้ก็เยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งมันก็ใช้ได้แหละ มันก็แล้วแต่คนครับผม ถ้าเกิดแบบอยากจะได้ก็สายเติมก็คงไม่ยากนะ แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับสายฟรีครับผมก็ต้อง อดทนกันนิดนึงนะจ๊ะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปจริงๆนะเพื่อนๆ เราอาจจะไม่ต้องรีบอ่ะ เราอาจจะไม่ต้องรอเอาแบบเฮ้ยเอาสดๆตอนนี้เลย อาจจะรอได้ครับผม มันอาจจะมาอยู่ในตลาดมืด ก็ได้แหละ หรือว่าอาจจะลดลงมาเหลือในกล่อง 150 อะไรอย่างนี้ไปเพื่อนๆ ก็ต้องพยายามนิดนึงนะ แต่ว่าอย่าท้อใจครับผมสำหรับสายฟรี โอเคเพื่อนๆ ไปดูกันดีกว่าครับผมว่าผู้โชคดีที่ได้รับนักบินน้องซิลเวียไปเนี่ย จะเป็นใครบ้างครับผม ไปดูกันเลย ว้าว มาในส่วนของการจับรางวัลกันดีกว่าครับผม ผมก็จะใช้เว็บไซต์เดิมเลยในการสุ่มจับรางวัลนะ มาที่วิดีโอที่ผมให้เพื่อนๆได้ลงไอเดียไว้ครับ คัดลอกที่อยู่มา แล้วก็วางไว้ตรงนี้แหละ เปิบเปิบเปิบและก็ต้องมีแฮชแท็กครับผม DMBL เท่านั้นถึงจะสุ่มหาเจอ โอเคครับ เดี๋ยวเรา อุ้ย ไม่ใช่สิ อ๋อนี่ มาดูกันดีกว่าครับผมว่ามีผู้โชคดีอยู่ทั้งหมดกี่ คน มีผู้โชคดีที่ทำถูกกติกาอยู่ทั้งหมด 120 คน นะ ก็เป็นนักบินครับผม เพื่อนๆก็อาจจะไม่ค่อยต้องการกัน แต่ว่าผู้ที่ลง ID ครับผมก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับมากกว่าเดิมนะจ๊ะ โอเค มาดูครับผมว่าคนแรก คือใครที่จะได้น้องซินเวียไป คนแรกครับผมคือเปิบเขาให้ทรงทำผมรักยินดีด้วยนะครับ เฮ้ย ตอนนี้เขาแบบมีอย่างนี้ด้วยนะ มีแบบไอเนี่ย มี info มีกราฟิกมาให้ดูด้วยว้าโอเค คัดลอกมาครับผม ปึ๊บป้าพอให้ครับสามไม่เอ่ย74ครับผม74ตืดตืดตืด ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไป <laughs> มาครับมาดูกันว่าคนที่สองที่จะได้ไป คือ ใครคนที่สองที่จะได้น้องซิเวียไปคือ ใครครับ คือคุณ จวนก้า congratulation จวนก้า โอเคนะก็หวังว่าจะอ่านถูกนะครับผม โอเค ป้าบเขาให้ครับผม3 4 3 4มีซ้ำไหมเอ่ย ไม่มีซ้ำครับผมก็ได้ไป ยิ่งใหญ่อลังการ มาดูกันว่าคนที่สามครับผมคือใครคนที่สามคือ ออลซาแซกบัคคดียินดีด้วยนะครับผม คุณทีออลซาแซกครับผมเป็นสมาชิกช่อง Demon Baller ด้วยนะ เพราะฉะนั้นครับผมไม่ต้องตรวจดูเลยว่าซ้ำหรือเปล่านะแล้วเราก็จะมีดอกจันให้ เพราะว่าสมาชิกแม้ว่าซ้ำก็จะได้ เสมอครับผมโอเคมาดูครับผมว่าคนที่สี่ที่จะได้ไปคือใคร คนที่สี่ครับผมคือคุณณรงค์ทองบุญโท congratulation ยินดีด้วยนะครับ แม่ลิ้นพันกันแล้วเลย โอเคครับผมคัดลอกที่อยู่มา ป้าบเข้าให้ครับผม K S S ชิบชิบชิบ มีซ้ำไหมไม่มีซ้ำผมก็ได้ไปเลย คนสุดท้ายแล้ว <laughs> คนสุดท้ายครับผมที่จะได้ไปคือใคร คนสุดท้ายครับผมใครจะได้ไปคือคุณ Just Too Smart Congratulations ต้องทำให้มันเท่ It's a massive smart ตุ๊ตุ๊ปึ๊บเข้าให้ครับผม F J F J F J ไม่มีสามผมก็ได้ไป เฮ้ยทำไมคราวนี้เป็น Android กันหมดเลยอ่ะ iOS Stream ไม่เกมไม่มีใครต้องการน้องซีเวียเลยเหรอแหมไม่มาลงกันเลยไม่มาลงกันเลย ก็ครบทั้ง5คนแล้วนะผมก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกๆคนเลยนะก็คอยติดตามครับผมว่าครั้งต่อไปเนี่ยในอัปเดต 8.8 ครั้งแรกเนี่ยครับผมจะมีอะไรมาแจกก็หวังว่าจะไม่ใช่นักบินแล้วนะ <laughs> คือแบบก็2รอบติดแล้วไงคืออยากได้อย่างอื่นบ้างอะปืนเอาหุ่นมาแจกหรือว่าเอาโดรนมาแจกเพื่อนๆก็น่าจะโอเคผมแต่ว่าก็อย่างว่าผมไม่สามารถเลือกได้ <laughs> โอเคผมเพื่อนคอยติดตามกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลอร์